อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะวันนี้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะฮะของ ดีเจเซเว่นนะครับนี่ครับ ดีเจเซเว่นอร่อยมากนะครับมีมีสาวสวยมานั่งกินเยอะแยะเลยนะดูนะฮะน้องเจนนะ ดีเจหวานี่มีดีเจหวาด้วยนะ <laughs> ท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ
อ้าวไปไล่หน้าร้านหน่อย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งอร่อยนะเปิดตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
เปิดตั้งแต่เที่ยงครับ
เปิดตั้งแต่เที่ยงเรามาก่อนเที่ยงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้วยละยี่สิบบาทได้เยอะมาก
มีแต่เที่ยง
ช่วยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่สิบ
อืมเด็ก
พิเศษห้าสิบ
เด็กยี่สิบ
เด็กยี่สิบนะครับมากินตรงนี้นะฮะใครอยากกินถูกๆก็อายุเด็กๆไว้ก่อนนะครับสำหรับร้านนี้
ผู้ใหญ่สี่สิบ
<laughs> อร่อยมากนะลองกินแล้วนะฮะถ้าไม่ลองกินผมไม่รู้ว่าอร่อยนะ สำหรับน้องเจนกินไปแล้ว อ่าไปแล้วนะฮะก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับที่สระน้ำนะฮะ อ่าตรงข้ามกับกู้ชีพตรงนี้นะครับ สระน้ำ เก่งสยามอ่าเก่งสยามนะครับ ถ้ามาเที่ยวเบตงก็เชิญที่สระน้ำตรงนี้นะฮะร้าน อ่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะฮะดูนี่ก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ เจ้าเดียวในเบตงและเจ้าสุดท้ายหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ <laughs> อ่าสำหรับเจ้าของร้านก็เป็นคุณไก่นะฮะคุณไก่นะครับแล้วก็เป็นศรีภรรยาของดีเจเซเว่นนะครับ <laughs> น้องสาว <laughs> นี่ฮะโอ้โหไก่น่ากินเลยทีเดียวนะฮะ อัมรีอุมาจากกรุงเทพนะฮะยินดีต้อนรับนะฮะ
เออเออเขาไม่มีผัว
<laughs> นี่ครับไก่น่ากินเลยทีเดียวเป็นน่องเป็น ขานะฮะมาม่าอะไรก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็มีนะครับ ก็ใครอยากลองชิมก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับมา ลองได้นะครับที่ริมสระน้ำนะครับสระน้ำ ตรงโรงแรมการ์เด้นวิวตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆเลย อ่าหน้าอะไรนะกู้ชีพสว่างเบตงนะครับ กู้ชีพกู้ภัยสว่างเบตงนะครับตรงนี้นะฮะตรงข้ามตรงนี้นะฮะใกล้ๆนะฮะใกล้ๆโรงยิมนะครับ หากินได้ง่ายๆสำหรับก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะฮะ เขาเล่นเปตองอะไรไม่ได้เล่นผมอยู่ตลาดนะครับเก่งสยาม <laughs> อ่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะฮะ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับไม่หมดไม่เลิก <laughs> หมดก็ปิดเลยนะฮะ ขายจนหมดนะฮะ ก็เชิญนะครับเพื่อนๆนะครับที่อยากลองก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ มาอุดหนุนกันได้
Banyak kulut nah.
สำหรับ
Dia tak ada, dia tak ada nasi.
การเว้น ระยะการนั่งก็เว้นนะครับ
<laughs>
ที่ร้านมี
เนี่ยเนี่ย
มีสามโต๊ะนะฮะ หรือไม่ลูกค้าที่อยากกินอยากทานอยู่ที่บ้านนะฮะ ก็โทรหาดีเจเซเว่นได้นะฮะส่งถึงบ้านนะครับ แต่ต้องอยู่เบตงนะไม่ใช่ว่าท่านอยู่ราชบุรีให้ดีเจไปส่งตายเลยนะฮะ <laughs> อ่าเก่งสยามบอกว่าโอ่งเราหรือเนาะ ใช่ครับโอ่งลาดลี <laughs> โอ่งลาดลีนะครับใช่ใช่ใช่โอ่งลาดลีเลยครับโอ่งมังกรนะครับ น่ากินน่าทานเลยทีเดียวนะราคาก็ย่อมเยานะฮะเด็กๆยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สี่สิบ
พิเศษห้าสิบ
พิเศษห้าสิบนะครับเดี๋ยวสมัยนี้นะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้นะสี่ห้าสิบก็ถือว่าอาหารการกินคือธรรมดามากนะราคาเป็นกันเองเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาหารการกินในสมัยนี้สี่สิบห้าสิบนะครับ
มีพุทรา
นี่ครับสถานที่ตั้งของร้านนะฮะ กู้ภัยสว่างเบตงนะครับ ตรงนี้ตรงข้ามนะครับ ที่จอดรถจอดลาอะไรก็สะดวกนะแต่ท่านอย่าขับรถไฟมานะไม่มีที่จอด <laughs> ก็ขอให้เพื่อนๆมาอุดหนุนนะครับเชิญมาอุดหนุนได้เลยนะครับ กับอาหาร ราคาถูกๆของเรานะน่ากินนะครับอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมาก
กินเหรอกินได้เหรอ
เก่งสยามบอกว่าถ้าอยากทานแบบเด็กได้ไหมครับได้ครับ <laughs> ไม่แปลกนะฮะ <laughs> คุณก็ให้เด็กมาซื้อสิครับ <laughs> น่ากินแท้เนาะสำหรับครูอุทัยนะฮะเชิญครับเชิญที่สระน้ำเลยนะครับครูไทยนะครับออมสาวพัฒทินนะฮะยินดีต้อนรับนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามานะฮะวันนี้เป็นการ มาโปรโมทร้านให้เพื่อนนะครับ ดีเจเซเว่นนะครับกับน้องไก่ของเรานะอาเย ดีเจเซเว่นไอเราก็ถ่ายไลฟ์สดแล้วบอก มาถ่ายเราซะอีกโธ่นะฮะ งั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะมาอุดหนุนนะเศรษฐกิจอย่างนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาช่วยอุดหนุนเพื่อนๆกันหน่อยนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะฮะมีเจ้าเดียวใน เบตงเลยทีเดียวนะครับ ครูไทยบอกว่าน่ากินจัง ยังไม่น่ากินตอนนี้นะต้องมานั่งกินถึงจะน่ากินครับครูไทย <laughs> ต้องมานั่งกินถึงจะรู้ว่าน่ากินขนาดไหนนะฮะอร่อยครับอร่อยไก่นี่เป็นน่องเลยนะฮะ เขาฆ่าไก่เป็นตัวนะไก่เป็นตัว <laughs> นี่ครับ ก็เป็นการโปรโมทร้านให้เพื่อนนะฮะ นะครับให้เพื่อนได้ทำมาหากินนะครับหลังจากหยุดพักงานจาก ดีเจเซเว่นอยู่เมอร์ลินนะฮะ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็มาหัวดีนะครับหัวดีสมองใสนะครับสำหรับ ดีเจเซเว่นกับน้องไก่ของเรานะฮะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งเป็นเจ้าแรกในเบตงเลยทีเดียวนะฮะ อาดัมเดรพอยินดีต้อนรับนะอาดัมถ้าเกิดมีเพื่อนๆอยากกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะฮะเชิญร้านนี้นะฮะ ที่สระน้ำนะครับ
ร้านอิสลามนะคะ
สถานที่ตั้งก็น่าจะรู้นะฮะเนี่ยที่สระน้ำตรงนี้นะฮะใกล้โรงแรมตรงนี้นะครับ หาง่ายนะครับที่จอดรถสะดวกนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอไลฟ์สดแค่นี้นะฮะขอรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเขากินจนจะหมดแล้วนะฮะผมยังไม่มีโอกาสได้กินนะฮะเขาอยู่นะฮะ
หิว ตั้งแต่เช้าแล้ว
ขอโอกาสนะฮะไปยังไงฮะขอบคุณล่วงหน้านะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาอุดหนุนนะครับ มือตีไม่มาทานด้วยหรือไม่ล่ะครับเก่งสยามถามว่าอย่างนั้นนะมาสิครับมือตีกองปราบ น้องน้ำนะฮะณพัชยากรนะครับไปด้วยมาสิครับ ครับขอตัวแค่นี้ก็โอ้โหยังเข้ามาอีกนะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะสำหรับท่านที่เข้ามาหลายๆท่านที่ทีเดียวนะที่เข้ามารับชมนะครับ ร้านก็น่านั่งนะฮะสะอาดนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยง นะครับขายจนหมดค่อยกลับบ้านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาช่วยกันอุดหนุนนะครับอุดหนุน มาอุดหนุนมาช่วยสนับสนุนคนทำมาหากินนะครับ นะครับเพื่อนๆนะ หญิงติ๊กลันลา ยินดีต้อนรับนะฮะ อ่าถ้าเกิดผมไม่วางไลฟ์สดเนี่ยคงมาเรื่อยๆนะต้องขออภัยนะไลฟ์สดได้แป๊บเดียวผมหิวแล้วนะต้องขออภัยนะขอตัวขอลาบ๊ายบายขอบคุณล่วงหน้าครับคนไม่รักดีมาอีกแล้วน่ากินจัง ครับน่ากินมีแอร์ไหมแอร์กี่นะอีแก่ข้างๆนะฮะ
บอกจริงเนี่ย
อ่ะ อ่าขอตัวบ๊ายบายก่อนนะฮะเป็นการโปรโมทร้านเพื่อนนะฮะเพื่อนทำมาหากินแล้วก็ดีใจนะครับเปิดร้านนะฮะดีใจเราจะได้มานั่งนั่งกิน <laughs> พาเพื่อนๆมากินนะครับเพื่อนๆนะฮะคนไม่รักดีอยู่มาเลคงไม่ได้มานะฮะ สุกิตดอซัน ยินดีต้อนรับโอ้โหดอซันนะฮะสุกิตดอซันนะฮะภาษาอังกฤษเลยนะครับ มีแก่เหรอ <laughs> เก่งสยาม คนไม่รักดีนะครับขอตัวนะสำหรับวันนี้นะการสำหรับการไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมนะ